น่ะแกเอากล้องอะไปส่องตรงนี้
อ๋อตรง
ส่องตรง
ตรงรูนี้
รูทางออก
ทางออก
แต่ว่าพี่นางก็เห็นอยู่นะว่างั้นน่ะเห็นไหมตรงช่องนั้นน่ะ
อ๋อตัวเลข
ส่องดูซูมมันมีเลข8กับเลข5น่ะเห็นไหมนั่นเลข8ชัดมากเลยนั่นน่ะ
ก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมสวัสดี
85
FC ทุกท่านนะครับวันนี้ เอสเดินทางมาที่ถ้ำพี่นางพี่แนงนะครับงวดที่แล้วพี่แนงเลขเข้าเต็มๆนะครับ ทราบข่าวว่าพี่นางนี่ฝันแล้วฝันเมื่อคืนนี้ฝันเห็นทิศพันธ์ด้วยนะคุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวเราไปตามความฝันพี่นางว่าฝันว่าอย่างไรนะครับฝันว่าเห็นเลขในรูด้วยนะครับคุณผู้ชมเม็ดเดียวเลขในรูเม็ดเดียวตัวไหนเราตามไปดูครับความฝันพี่นางนะครับ เนี่ยกำลังเดี๋ยวเราไปฟังพี่นางเล่าความฝันด้วยกันนะครับ
สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้เราเดินทางมาที่ถ้ำพี่นางพี่แนง
กดแชร์กดไลค์กำลังใจกันด้วยนะครับตามไปครับผม
ถ้ำผาตันนะครับวันนี้เรา พาทุกคนนะครับรับชมช่อง YouTube ขุมทรัพย์พญานาค เพจขุมทรัพย์พญานาคและอีสานนิวทุกคนนะครับ วันนี้ทักทาย FC นะครับแล้วก็มาขอโชคขอลาภ วันนี้พี่นางฝันดีแล้วนะครับทุกคน วันนี้ก็เอาน้ำส้มน้ำแดง น้ำเปล่ามาถวาย
ก็ ให้มาแบบตรงๆเลย
ว่ายน้ำแดงเด้อ
ตามต้องนะครับ งวดประจำวันที่ 16 ตุลาคมนะครับ 2566ต้องบอกว่าที่นี่บรรยากาศดีมากเลย
ครับตรงนี้เป็นทางออกถ้ำด้วยนะครับทุกคน ทางออกนะครับทางออกเนาะพี่นาง
ทางออก
เลขก็จะออกตรงนี้แหละเนาะ
เลขตรงนี้แหละ
ออกบ่อยครับเลขก็จะออกตรงนี้ทางออก
อันนี้เป็นทางออกครับพี่
ทางออกถ้ำ
เข้าทางโน้นออกมาทางนี้
เวลาเลขออกก็
แต่รอบนี้ ก็ว่าเมื่อคืนน่ะอันนี้เล่าความฝันเลยเนาะ
ครับผม
เอาไหว้ก่อนไหว้ก่อน
เดี๋ยว รอพี่
อ้าว
เอาเหรอ
รอด้วยไหว้น้ำก่อน
รอได้
อยากเล่าเต็มที่แล้วพี่นางวะ
ไม่ <laughs> มันเพิ่งฝันด้วย
เพิ่งฝันสดๆร้อนๆ
สุดเลย
เมื่อคืนนี่เอง
รู้ YouTube จะมาเนี่ย
สงสัยกลัว YouTube มาไม่ได้เลขบอรีบให้ฝัน
รีบฝันเลย
รีบนอนเลยฝนตกไม่ได้กรีดยางเมื่อคืน
เมื่อวานนี้แชทมาฝันหรือยัง ฝันเมื่อคืนนี่นะ
ไอ
ใครอยากฟังความฝันเนาะให้ฝากแชร์ก่อนเลยนะครับ
ฝากแชร์ด้วยครับ
คอมเมนต์รอเลย นะวันนี้เดี๋ยวจะได้ฟังความฝันไปพร้อมๆกันเพราะฝันสดๆร้อนๆเมื่อคืนเลย
ฝากเก็บถุงไว้ก่อน
นะครับ
ก็มันเป็นช่องสี่เหลี่ยมไปเลยใหญ่อยู่
โอ้ก็ใหญ่อยู่นะ
ก็เคยมีช่วงแรกๆมียายๆที่มาจากบ้านน่ะ
ครับ
พากันไปนั่งสมาธิข้างใน ได้ประมาณ6 คน พี่นางพี่เนง
ณปัจจุบันนี้ก็ยังสามารถเข้าไปได้อยู่โอ้
ยังอยู่เหมือนเดิม ก็ยังแผ่นสี่เหลี่ยมเหมือนเดิมเพราะว่ามันเข้าไปแล้วมันก็จะเป็นแผ่นไว้เลย
ครับ
ครับ
เหมือนที่เขานั่ง
ถ้าใครอยากให้แอดมินพาเข้าไปข้างในก็คอมเมนต์รอไว้เนาะเดี๋ยวมีโอกาส
คอมเมนต์รอไว้นะครับ
ข้างใน
ข้างในถ้ำ
ถ้ำใช่ไหมคะ
ก็พอเข้าได้อยู่เนาะ
เดี๋ยวมีโอกาสเนาะมี
ครับ
มี
โอกาส
มีการ
โอกาส
แต่ไม่ใช่วันนี้หรอก
วันนี้ยังไว้
วันหลัง
อยากให้
ก่อน
ครับ
เข้าคอมเมนต์เยอะๆถ้าคอมเมนต์
มันกำลังไอ้นี่ด้วยฝนกำลังตก
ใช่เพราะช่วงนี้ฝนตก
แชร์เยอะเลยจะเข้าให้ดูนะครับถ้าใคร
ก็
เข้าได้
แชร์เยอะถึง
คอมเมนต์นะครับคอมเมนต์รอ
คอมเมนต์ถึงหมื่นคนแชร์ถึงหมื่นคนเดี๋ยวจะเข้าให้ดูเลยครับ
ได้
ทั้งแชร์ด้วยนะครับ
นี่คือเป็นปล่องทางออกตรงนี้
อ่ะ
ใช่
ทางเข้าตรงนี้
เรามาต่อความฝันพี่นางเลยครับ
ตามความฝันพี่นาง
โอเค
ก็ เมื่อคืนนอนเนาะนอนสงสัยกลัวว่านาทิพันธ์จะมาไม่ได้เลขให้เขาบ่
ฝันว่า
ก็ฝันว่ามีไอช่อง YouTube อะมากันสี่คนในความฝันก็มีพี่ทิพันธ์มีน้องมณีแล้วก็
อืม
เห็นผู้ชายผิวขาวๆในความฝัน <laughs> น่าจะเป็นคนนี้ละมั้ง
อ๋อ อ๋อ
ครับ
กัปตันน้ำเส้น
เป็นกัปตัน
แม่นมาก
กับแม่นมาก
เออ
ฝันแม่น
<coughs> มาครั้งแรกด้วย
ทีนี้ ก็ มาถึงก็คุยตรงนี้แหละ
คุยกับพี่แนง
ก็อย่างนี้แหละคือเหมือนจริงอ่ะบอกว่า ยังไม่ได้ฝันหรอกว่างี้ยังไม่ได้เลขหรอกแต่ว่าถ้าจะเอาเลขก็ไปถ่ายเอาตรงหินไปส่องเอาตามหินเลยว่างี้ก็พูดตรงนี้แหละ
ค่ะ
และทีนี้เมื่อเช้าเนาะก็อาบน้ำอาบอะไรเสร็จก็มาว่ายน้ำ ว่ายน้ำเราก็ลองส่องดูว่างี้เพราะว่าในความฝันเห็นพี่ทิพันธ์อ่ะแกเอากล้องอ่ะไปส่องตรงนี้
ว่ายน้ำ
อ๋อตรงรู
ส่องตรง
ตรงรูนี้
ทางออก
ทางออกนะ
แต่ว่าพี่นางก็เห็นอยู่นะว่างั้นน่ะเห็นไหมตรงช่องนั้นน่ะ
อ๋อตัวเลข
ส่องดูซูมมันมีเลข8กับเลข5น่ะเห็นไหมนั่นเลข8ชัดมากเลยนั่นน่ะ
85ทุกคนได้รู้ก่อน
เห็นยัง
เห็นห้าห้า
เห็นไหม
59หรือ
เออ
58เหรอคะพี่นางเห็นตัวไหนคะ
8น่ะ8อยู่ตรงนั้นน่ะ8ใช่อยู่แต่ข้างหน้าน่ะถ้ามองก็จะเป็นเลข5ตัวใหญ่ๆน่ะเห็นปะ
อืมแปดเห็นแล้ว
ทุกคน
เออ 8 ชัด
<coughs> 8 เห็นแล้ว
ก็พี่นางก็มาส่องดูตรงความฝันนี่แหละ ก็เลยว่าถ้าเลขมันออกจริงก็ให้เห็นมองไปก็เห็นก็นั่งตรงนี้แล้วก็มองไปก็เจอเลยว่างี้
เป็นเลข85
ใช่
ตัวเดียว
แต่ว่าถ้าเล่าในความฝันก็คือ3ตัวให้เอา0ใส่ไปด้วย
อ๋อครับ
085
จะเป็น90กับ85ก็ได้ตีไว้เพราะว่า
ครับ
กล้อง เขาเอากล้องมาส่องไงกล้องพี่นางจะตีเป็นเลข9
อ๋อ
อ๋อ
ครับ
แล้วทีนี้ในความฝันน่ะก็คือพี่นางบอกว่ายังไม่ได้เลข แล้วทีนี้น้อง YouTube ผู้ชายคนนั้นน่ะเขาก็แบบ ถ้างั้นก็เอากล้องทำอย่างนี้แล้วเขาทำแบบเลข0นะ
อ๋อหมุน
หมุนหมุนหมุน
เออ
หมุนกล้อง
พี่นางตีเลขฝันไป90 แต่เลข85นี่คือเลขไอ้
ครับ
ตรงหินว่างี้
อ๋อ
เพราะว่าพี่นางบอกว่าให้มาถ่ายเอาที่หินยังไม่ฝันหรอกว่างี้
เอานั้นเขียนเลยไง
ครับเดี๋ยวพี่นายเขียนให้เนาะ
เขียนเลยเนาะ
ค่ะ
ไม่รอช้านะครับ
ที่เล่าเมื่อกี้คือเป็นความฝันเนาะ
ความฝันแต่มันก็เหมือนตอนนี้แหละว่างี้
เป็นความฝัน เหมือนตอนนี้เลย
ฝันจริงนะเนี่ย
ฝันเป็นจริง
คือฝันที่เป็นจริงก็คือ
เหลือเชื่อมาก
เออ
เรามากันสี่คนจริง
มากันสี่คน
ค่ะ
มากันสี่คนจริงๆ
ๆมีพี่ขุมทรัพย์
มากันสี่คน
สี่คนก็มีผู้ชายผิวขาวด้วยว่างี้
พญานาคมีน้องไอซ์ มีพี่มณีชาแนล
นี่ก็ผิวขาว
เออ
แล้วก็มีผมนาย
ผิวขาวกับกัปตันแน่นอนครับผิวขาวนะครับ
ที่ มีพี่มณีชาแนลเนาะ
ก็มากันสี่
ค่ะ
ก็มีพี่
คนจริงๆเลย
อันนี้
ตรงกับในฝัน
ขุมทรัพย์
เลข
ครับ
พญานาค
ที่เห็นมัน
อ๋อนะครับ
แล้วก็น้องไอ
58เนาะ
ใช่แน่นอนมาสิคนจริงๆนะครับทุกคน
ซ์นะคะสี่คน
โอ้
ให้พี่นาง
ตีไว้ความฝันม
เขียนตัวเลขที่ฝันัให้นะคะ
นอยู่อย่างนี้เด้อ
อันนี้เขียนตามที่เห็น
ตามที่เห็น
ทุกคนคอมเมนต์ไว้รอเลยครับเดี๋ยวโค้งสุดท้ายอาจจะมีรอบนึงนะครับ
อันนี้เลขพี่นางตีความฝัน
อ๋อ
ค่ะจะเอาตรงๆเลยค่ะพี่นางวันที่ด้วยค่ะ ขอเป็นวันที่ด้วย
วันที่
16 ตุลาครับ
เขียนข้างล่างได้มั้งเนาะ
ข้างล่างก็ได้จ้ะ
ค่ะข้างล่างก็ได้
เลข
แล้วก็ฟันที่
พี่นาง
นาง
ตุลาค่ะ
เดือนไหนตลอ
ต่อคอ
ตอนค่ะต่อ
67
ใครอยากชมบรรยากาศในถ้ำก็คอมเมนต์รอไว้เลยนะ เดี๋ยวมีโอกาสแอดมินจะพาเข้าไปเที่ยวเนาะ
ออกพรรษาค่อยเข้า
นะครับ ครับ
พรรษาค่อยเข้า
หน้าแรงก่อนเนาะ
ไปชมบารมี
อืม
ที่จริงเขามีแต่เข้าช่วงเข้าพรรษาเนาะ ออกพรรษาค่อยเข้าเนาะเข้าทำ
เข้าวันนี้ก็ได้
โอ้ไม่ได้ยัง ทุกคนนะครับ
ได้ไม่เห็น
อันนี้พี่นางเลขตีความฝันไว้นะเพราะว่าในความฝันพี่นางเล่นเล่นเหมือนเล่นสไลด์ให้ดูอะตรงเนี้ยไอ้ตรงทางลงอะคือสไลด์ลงไง
ครับ
ก็เลยกลัวว่ามันมีเลขหนึ่งมาด้วย
อืม
อันนี้เลขความฝันตีไว้แต่อันนี้เลขที่เห็นในหิน
ครับ
ค่ะ
จ้ะ
ครับ
เอาไปเป็นแนวทาง
เผื่อใครชอบ
แต่พี่นางก็ว่าจะซื้อเหมือนกันก็งวดที่แล้วก็ซื้อ
พี่นางให้เมื่อกี้มันไปออกข้างหน้ารางวัลที่หนึ่งบอก
มันอยู่ข้างหน้าเลขตั้งวันที่หนึ่งแต่ของพี่แนงเขาเข้าล่างเข้าบนเลยเนาะก็ซื้อ
จ้ะ
พี่แนงอะไรนะพี่แนง
56 กับ5พี่แนง
พี่แนง956
เขาให้956พี่นางก็ไปตัด
โอ้
บนล่าง
ซื้อ59กับ56
ครับ
ซื้อเยอะมาก
แต่ของพี่นางนี่จะไปเข้า เลขหน้า
เลขหน้าของวันที่หนึ่งอ่ะมัน 718 665อย่างเงี้ยแต่ของพี่นางให้471ว่างี้
รางวัลที่หนึ่ง ค่ะ
ต้องจับตารอนะครับที่นี่ส่วนใหญ่ครับที่เคยทำ YouTube มาก่อน
จ้ะ ก็ เป็นแนวทางไปก่อน
ครับเป็นแนวทางอยากพิมพ์คำว่ารอโค้งสุดท้ายด้วย
ก็จะซื้อเหมือนกัน
ค่ะ
พี่นาง มีโค้งสุดท้ายไหมมีเนาะ
ก็ถ้ามีเวลาเราแบบ ว่างๆเนาะ อย่างพี่นางก็อยู่พี่นางอยู่อะไรอย่างงี้ถ้าแต่งวดที่แล้วเราไป
ครับ ติดเบน
ติดเบน
นะครับไม่ค่อยมีเวลาว่าง
จ้ะ
ศาลใหญ่นะ
นี่ครับพรรษาใหญ่
ก่อนที่ว่าพี่นางจะซื้อคือฝัน
ปัด
ว่าพี่แนงน่ะแก อยู่ที่ภูเขาเหมือนอยู่กับฤาษี สูงมากในความฝันน่ะ เสร็จแล้วฤาษีนั้นน่ะเขาให้ทองพี่แนงทองพี่แนงมาแล้วทีนี้พี่แนงเขาก็เอาไปขายว่างี้
ครับ
แต่ในความฝันน่ะยังไม่ได้ขายแค่ให้ร้านทองเช็คดูว่าให้ราคาเท่าไหร่
ครับ
พี่นางก็เลยมั่นใจว่าเลขพี่แนงน่ะเข้า ก็เลยซื้อแต่เลขพี่แนงเยอะกว่า
อ๋อ ครับ
จ้ะ
อืม
งวดที่แล้วอ่ะ
ก็เลยได้
ก็ได้อยู่
ได้บนได้ล่างเลย
บนล่างด้วย
ก็ได้บนล่างพอได้ค่า
ค่า
ปูค่าปลา ให้โดนตา
ค่ากับข้าวให้โดนตาเนาะ
<laughs> ใช่
พี่แนงกับเขา
ก็ได้อยู่ล่างบนเพราะว่า
ถ้าพูดไปแล้วมันก็ออกรางวัลที่หนึ่งเนาะ9กับ6ตัวเดียวกันนะ
ก็ใช่
ถ้าเราตัดเป็นนะเนาะ
ก็คือ59กับ56พี่นางก็ซื้ออยู่แค่นั้นเพราะว่าถ้าซื้อเลข6ก็ต้องซื้อเลข9
มันออก 665
ครับ
แต่ว่ามันมาออกไอ้59ล่างกับ665
เนาะ ค่ะ
ครับ
แต่เลขบนพี่นางก็ซื้อ956
อืม
ก็แค่นั้น
ครับก็น่าเสียดายอ่ะ
ก็ปล่อยแนวทางไปก่อนเนาะ
จ้ะ จ้ะ
ส่วนโค้งสุดท้ายถ้ามีเพิ่มเติมอะไรยังไงก็เดี๋ยวมาตามอีกทีหนึ่งเนาะ
จ้ะถ้าแบบมีเวลาว่างอะไรอย่างนี้ก็
มาตามอีกรอบ
มาตามได้โทรก่อนนะ
โทรก่อนมาครับ
ว่าจะยังคงเป็นตัวเดิมหรือเปล่าหรือว่ามีอะไรเพิ่มเติมมานิดหน่อยเนาะ
จ้ะ อันนี้ก็เ
ค่ะ
ก็คอมเมนต์รอ
อาไปความฝันแรกไปก่อน
ครับ
ค่ะ
จ้ะ
ความฝันที่เห็นที่เห็นเนาะ ทางทาง
ใช่ฝัน
ฝันที่
เข้า
ว่า
เป็นจริงด้วยเนี่ย
ฝันที่เป็นจริงตลอด
ฝันที่เป็นจริง
ก็
ฝันล่วงหน้า
บอกว่าถ้าใครเข้ามาอย่างนี้ก็จะพอทราบอะไรอย่างนี้จ้ะมันอาจจะไม่เป๊ะแต่เราก็ พอเตรียมได้
ครับ
อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าพี่เขาไม่ได้รู้เนาะว่าเราจะมากันกี่คนอะไรเงี้ย
ไม่รู้ครับเพราะ
ไม่รู้
แต่ว่า
ส่วน
อืม
ดันไปฝันตรงเป๊ะ
ใหญ่จะไม่ได้บอกนะ
ไม่
เลย
ค่ะ
จะไม่
ไม่ได้บอกไปกี่คนไม่เคยบอก
ส่วนมากก็จะไม่นั่นเนาะเราว่าเข้ามาแล้วก็เข้า
ครับ
ค่ะ
จะไม่ถามว่ากี่คนกี่คนไม่พูดไม่คุยคุยกับพี่ทิศพันธ์ก็ยังเฉยๆเลย
ครับ
จ้ะ
ครับ
ส่วนมากจะ
รอดู
ไม่คุยเยอะ
<laughs> ไม่คุยเยอะ
บอกว่าจะเข้ามาก็
จะเข้ามาเข้ามาอย่างนี้นะครับ
เข้ามาเราว่าเราอยู่ก็อยู่ว่างี้
อันนี้เหมือนถ้ามีคนอยากจะไปออกกำลังกายนะครับมีพิเศษสักตัวหนึ่งไหม
ก็
วิ่งมี
เผื่อใครอยากจะไป
ชอบเลขชอบในใจมีไหม
เด่นๆสักตัวนะคะ
เด่นๆสักตัวหนึ่งนะครับ
เย็นนี้จะเป็นลาวไหมมีไหม
ใช่ ไปฝั่งโค้งได้
อ๋อ
ฝั่งโค้งได้ไหมวันนี้มีไหม
เผื่อใครอยากจะเสี่ยงเลขตัวเดียวอะไรแบบนี้ครับ
ก็ได้ก็ตัด เอา50กับ90นะพี่นางชอบ
ห้า
อืม
อ๋อ 50 90ไปต่างประเทศเหรอ
ศูนย์เก้า
ถ้าวันนี้อะไรอย่างนี้
เพราะวัน
ค่ะ
อยากซื้อ
นี้วันศุกร์ด้วยเนาะ
วันนี้วันอะไรเนี่ย
แต่พี่นางว่ามันเหมือนจะมีศูนย์
วันศุกร์ค่ะ
วันศุกร์บ่
ค่ะ
ไม่รู้เหมือนกันแต่ในความฝันก็คือว่า
อ๋อเราก็ไม่รู้นะวันนั้น จ้ะ
คือ มาส่องเห็น พี่ทิพันธ์อะมาส่องตรงเนี้ย แล้วพี่นางก็ว่ามันถ้าฝันเห็นตรงนี้มันชอบมีศูนย์
อืม
ในรูออกด้วยทางออก
ในโพรงเนาะ
ใช่
อ๋อในโพรงออก
รูก็เป็นโพรง
ก็เลยว่า
สูง
กลัวมันมีศูนย์เพราะว่ามันเป็นช่องทางออกไง
ค่ะ
อ๋อ
ทีนี้ก็เลยบอกว่าถ้าไม่งั้นก็ยังไม่ได้ฝันหรอกว่างี้ให้มาส่องเอาที่หิน
ค่ะ
หินก็ห้าว่างี้ พี่นางก็ลองเอามาไหว้แล้วก็มองเห็น58พอดีเลยก็เลยว่าโอ้เลขนี้มั้งเขาให้ว่างี้
ครับ
แต่90น่ะพี่นาง ว่าเขาเอากล้องมาส่องตรงนี้ไงก็
ค่ะ
ที่ว่าเขาม้วนๆอย่างเงี้ย
เลยกลัวว่ามันยังเป็น 90
อืม
90กับ50
ค่ะ
ครับ เมื่อวานนี้ยังแชทมาอยู่ว่าฝันนี่ยังไม่ฝันเลย
ก็ ยัง
ก็ เมื่อฝันเมื่อคืนนี้จริงๆเนาะ
ครับ
กลัวสงสัยก็กลัวไม่ได้เลขให้หรือเปล่า
ครับ
เผื่อว่าใครอยากจะไปเที่ยวต่างประเทศก่อนก็ลองดูเนาะ
ครับเอา
ค่ะ
ค่ะ
นะครับเพราะวันนี้มี
เย็นนี้เนาะ
ค่ะ
ครับ
ต่างประเทศด้วย
ใครอยากได้โค้งสุดท้ายพี่นางพิมพ์คำว่ารอเลยเด้อทุกคน
ก็ไม่ได้เยอะ 90กับ 50ก็
พิมพ์คำว่ารอเนาะพิมพ์คำว่ารอเยอะๆเลยจ้ะ
58 ซื้อเล่นๆก็ได้ซื้อทิ้งๆเล่น
เดี๋ยวจะตามให้นะ
พิมพ์คำว่ารอแล้วก็
ๆจ้ะ
แชร์เยอะๆนะคะ
ค่ะ
ครับ
ได้ตามให้นะครับ
ให้กำลังใจแอดมินเนาะ
แชร์แล้วก็
ทางมันเข้ามา
สุดท้ายนี้
พิมพ์คำว่ารอ
ยากเนาะ
ทางมาก็ยากมาก
สุดท้ายนี้พี่นางมีอะไรจะฝาก FC ไหมครับสุดท้ายแล้วครับ
ก็ไม่มีขอให้โชคดี เฮงๆรวยๆทุกคน
สา
แล้วก็สุขภาพแข็งแรงจ้ะไม่มีเยอะ
จ้าสาธุสาธุ
ครับ
สาธุค่ะ
สาธุครับผม
น้ำเนี่ย
ทุกคนก็
แล้วว่าเสียหาย
หนูเห็นแต่84
บอก
นี่
เป็นตะไคร่
ซีที่ติดตามได้รับชมอย่างมากนะครับสำหรับตัวเลข แนวทางของพี่นางความฝันที่เป็นจริงนะครับ ฝันว่าเห็นตัวเลขในรูถ้ำนะครับรูทางออกด้วยนะครับคุณผู้ชม ก็ลองติดตาม เลขนี้นะครับเป็นแนวทางด้วยทุกคนทุกท่านนะครับถูกผิดก็อย่าว่ากันนะเป็นแค่แนวทางทางมาลำบากมากนะครับ ถ้ำกบหรือถ้ำพี่นางพี่แนงนะครับเราตามให้ FC ทุกคนใครอยากให้ติดตามตลอดให้แชร์เยอะๆนะครับฝากแชร์คลิปนี้ไปเยอะๆนะครับจะเพื่อเป็นกำลังใจแอดจะได้ตามให้เรื่อยๆนะครับสุดท้ายนี้แอดขออนุญาตลำลากันไปทุกคนทุกท่านขอให้ทุกคนทุกท่านเฮงๆรวยๆปังๆเลยนะครับสำหรับงวด ประจำวันที่ 16 ตุลาคม 2567 นะครับให้มีเงินทำบุญกฐินกันเยอะๆนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม